สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สอง นะคะ มาพบกับครูแป๋วอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณ เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยในตอนที่สอง คราวก่อนคุณครูสอนตอนที่หนึ่งไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาดูตอนที่สองกันเนาะ นะคะ ในตอนที่สองนะคะ เรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย จุดประสงค์นะคะ ก็เพื่อใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยได้อย่างปลอดภัยและการดูแลรักษาอุปกรณ์ด้วยนะคะ อ่าดูคำถามของครูนะคะ อุปกรณ์เทคโนโลยีที่นักเรียนรู้จักมีอะไรบ้าง คอมพิวเตอร์รู้จักไหมคะ รู้จักอยู่แล้วอ่าแท็บเล็ตนักเรียนก็รู้จักอยู่แล้ว หลายๆคนมีอยู่ หลายๆคนได้ใช้อยู่นะคะ ต่อมามือถือแน่นอนทุกคนรู้จักอยู่แล้วเป็นอย่างดีเลย เพราะว่าเราต้องใช้ในการเรียนออนไลน์ด้วย คำถามต่อมา มีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์อย่างไร ให้ใช้งานได้นาน อย่างคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ นักเรียนเราจะใช้วิธีการปัดฝุ่นและเช็ดทำความสะอาดเป็นประจำ โดยการเช็ดเนี่ยนักเรียนเช็ดทำความสะอาดเนี่ยนักเรียนเราจะไม่ใช้ผ้าที่เปียกนะคะ เราจะใช้เป็นผ้าหมาดๆหรือผ้าแห้งนะคะ เช็ดทำความสะอาดพวกฝุ่นต่างๆ แล้วก็สองปิดเครื่องทุกครั้งหลังเลิกใช้งาน สาม ใช้ผ้าคลุมเพื่อป้องกันฝุ่นละออง และสี่ ไม่นำอาหารและน้ำมารับประทานในเวลาใช้งานนะคะ เหมือนที่คุณครูบอกว่านักเรียนอย่านำน้ำเข้าไปในห้องคอมพิวเตอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เหล่านี้นะคะ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ไฟฟ้า เมื่อนักเรียนนำอาหารหรือว่านำน้ำเข้ามาทานเนี่ย ถ้ามันหกลงไป สมมติว่าหกใส่ในคีย์บอร์ดตรงนี้นะคะ ช็อตเลย พังเลยนะคะ ไม่สามารถใช้งานได้เลย หรือถ้านักเรียนนำเศษนักเรียนนำอาหารเข้ามาทาน นักเรียนบอกไม่ใช่น้ำอะครู ทานได้ไหมคะ ไม่สามารถหกได้ แต่เมื่อมันหล่นเข้าไปในซอกของปุ่มคีย์บอร์ดแล้วเนี่ย มดสามารถเข้าไปกัดได้ หรือบางทีนักเรียนเนี่ย กดตัวหนังสือเนี่ยไม่ลงเลย เพราะว่ามันเข้าไปยัดอยู่ข้างในใช่ไหมคะ ทำให้แป้นพิมพ์หรือว่าคีย์บอร์ดเราเนี่ยมีปัญหาใช้งานไม่ได้ด้วยนะคะ ต่อมา มีวิธีการดูแลรักษาอุปกรณ์แท็บเล็ตอย่างไรให้ใช้งานได้นานนะคะ แท็บเล็ตนะคะก็คือเช็ดทำความสะอาดเหมือนเดิมนะคะ ทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ อย่าเก็บอุปกรณ์ในที่ร้อนหรือเย็นจัด สาม ห้ามใช้อุปกรณ์ในบริเวณที่มีฝุ่นและสกปรกนะคะ ทำให้มันไปยัดในรูต่างๆ หรือซอกต่างๆ และสี่ ระวังไม่ให้โดนน้ำ ไม่งั้นก็จะช็อตเหมือนกันนะคะ ต่อมา โทรศัพท์มือถือดูแลอย่างไร ก็คือปัดฝุ่นทำความสะอาดเป็นประจำนั่นเองนะคะ เวลาใช้เสร็จก็เช็ดเช็ดให้สะอาดเนาะ สอง ถอดปลั๊กออกดึงสายชาร์จแบตเตอรี่ออกนะคะ เวลานักเรียนใช้เนี่ยตอนกลางคืนบางคนชาร์จแบตค้างเอาไว้แล้วมีข่าวเป็นไงช็อตตายก็มีน่ากลัวนะคะ นักเรียนถอดออกนะคะ สาม ไม่เก็บโทรศัพท์มือถือรวมกับสิ่งอื่นๆนะคะ ใส่ใส่ใส่ลงไปรวมกันเนี่ยบางโทรศัพท์บางรุ่นนะ มันร้อนน่ะนักเรียนเมื่อมีการเปิดอินเทอร์เน็ตค้างเอาไว้เนี่ยมันร้อน สมมติว่านักเรียนเอาไปใส่ไว้ในรถนะคะ ตอนนั้นมันมีข่าวระเบิดนักเรียนระเบิดอยู่ในรถเลยค่อนข้างอันตรายนะคะ สี่ ไม่ใช้โทรศัพท์จนแบตเตอรี่หมดหรือเครื่องดับไปเลย เพราะว่าบางรุ่นไม่สามารถบูตหรือติดขึ้นมาได้ ถ้าชาร์จไปเนี่ยก็อาจจะไม่ติดขึ้นมาเลยก็ได้ ให้เหลือประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ไปชาร์จแบตนะคะ ต่อมา นักเรียนคิดว่าสถานการณ์ใดที่ไม่ควรใช้สมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์เรานั่นเองในขณะเดินหรือขับขี่รถยนต์ควรใช้ไหมคะ ไม่ควรนะคะ ขณะรับประทานข้าวร่วมกับครอบครัวก็ไม่ควรเนาะ ควรคุยกันเนาะในครอบครัวนะคะ ปิดเสียงดัง เอ้ย เปิดเสียงดัง ขณะโดยสารรถยนต์สาธารณะ อันนี้ก็ไม่เหมาะเพราะว่าคนอื่นก็ใช้รถร่วมกันกับเราด้วยนะคะ เขาก็อาจจะรำคาญได้ และก็ใช้สมาร์ทโฟนในที่มืดทำให้สายตาเราเป็นยังไงอาจจะมีปัญหาได้ ในโรงภาพยนตร์ยิ่งไม่ได้เลย ก่อนที่หนังจะเล่นเนี่ย เขาจะบอกเลยว่าให้นักเรียนเนี่ยปิดเสียงใช่ไหมคะ ปิดเสียงก่อนนะคะ หรือปิดเครื่องเลย แล้วก็ในขณะอยู่นอกบ้านและเกิดฝนฟ้าคะนอง เพื่อที่อะไร บางทีฟ้าเป็นไง ฟ้าอาจจะผ่าลงมาได้นะคะ เพราะว่าอาจจะมีฉนวนนำกระแสไฟฟ้าเนาะ ต่อมา เดี๋ยวครูเนี่ยจะมีคลิปวิดีโอเรื่องท่านั่งทำงานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องให้ดูนะคะ แต่ว่านักเรียนดูที่ครูสอนก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวครูจะส่งคลิปไปในกลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ อ่าดูนะ ท่านั่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องเนี่ยควรเป็นอย่างไรนะคะ ก็คือนั่งตัวตรงหลังพิงพนัก ขาตั้งฉากกับลำตัวแล้วก็เท้าวางราบกับพื้นนะคะ อ่า ดูการดูแลรักษานะคะ การดูแลรักษา ให้นักเรียนเนี่ยเดี๋ยวครูจะมีมีตัวใบงานนะคะ ส่งเข้าไปในกลุ่มเป็นใบงานอันนี้เลยนะคะ ให้นักเรียนวงคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือให้นักเรียนดูว่าภาพไหนนะคะ เป็นการนั่งใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้อง หลังจากที่นักเรียนดูคลิปท่านั่งก่อนนะ พอนักเรียนดูคลิปท่านั่งเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็ค่อยมาทำใบงานตรงนี้นะคะ ท่านั่งในการใช้งานคอมพิวเตอร์ นั่งอย่างไรจึงจะถูกต้องถูกวิธีนะคะ ต่อมาข้อสองให้นักเรียนพิจารณารูปภาพแล้วเลือกการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องนะคะโดยการติ๊กติ๊กติ๊กอันไหนถูกก็ติ๊กนะคะอันไหนไม่ถูกก็ข้ามไปไม่ต้องติ๊กถูกไม่ต้องติ๊กขีดถูกนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างให้นะคะการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เอาเอาวางไว้ใกล้ๆหน้าต่างที่มีแดดส่องถึงงี้ได้เปล่า ได้ไหมคะ อ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้หนึ่งข้ออ่าเช็ดทำความสะอาดที่เหลือนักเรียนตอบเองนะ ตึ๊ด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 แอบไม่ขอให้ดูมาไวๆนะคะ คำถามนะคะอันนี้นะการดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์เทคโนโลยีที่นอกเหนือจากคอมพิวเตอร์มีวิธีการดูแลรักษาเหมือนหรือต่างกันอย่างไร ก็คือเหมือนกันนะคะการทำเช่นทำความสะอาดอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยต้องทำความสะอาดสม่ำเสมออยู่แล้วไม่ทำอุปกรณ์ตกหล่นอยู่แล้วนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ดูแลรักษาให้เขาใช้งานได้นานแล้วก็ไม่พังไปเนาะ ก็เหมือนกันนะคะอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์เป็นแท็บเล็ตเป็นมือถือหรือเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆก็ใช้งานลักษณะคล้ายๆกันดูแลคล้ายๆกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นคำถามหลังกิจกรรม ให้นักเรียนเขียนข้อตกลงในการดูแลรักษาห้องคอมพิวเตอร์ตามความคิดของนักเรียนอันนี้เขียนให้เลยเพราะว่าครูแปะไว้อยู่แล้วที่หน้าห้องนะคะไม่นำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามาในห้องคอมพิวเตอร์แน่นอนเดี๋ยวไปหกเนาะอย่างที่ครูบอกว่าถ้าหกแล้วจะเกิดอะไรขึ้นทำให้ช็อตทำให้เสียนะคะข้อสองห้ามทำอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ตกพื้นตกทีเป็นยังไงเมาส์กระจายเลยพังเยอะเลยแหละในห้องคอมพิวเตอร์โรงเรียนเรานะคะห้องครูแป๋วพังเต็มเลยต่อมาใบงานที่สี่นะคะใบงานที่สี่ก็ง่ายๆเหมือนกันนะคะให้นักเรียนเนี่ยวงกลมล้อมรอบตัวเลือกหน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะบุคคลใดใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยที่สุดข้อกอไก่คุณยายจดรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ไว้หลังบัตรกันลืม ข้อขอไข่ป้าพอลล่าซื้อเครื่องสำอางลดราคาจากร้านค้าออนไลน์เป็นประจำข้อคอควายพี่ป๊อปเล่นเกมออนไลน์เป็นประจำข้ององูน้องกันเขียนชื่อและเบอร์โทรศัพท์คุณครูไว้ในกระเป๋าตอนไปทัศนศึกษา นักเรียนคิดว่า อันไหน ครูเฉลยให้เลยแล้วกันเนาะถ้าคุณยายเนี่ยจดบัตรรหัสบัตร เอ ที เอ็ม ไว้ข้างหลังบัตรเนี่ยถ้าหายเป็นไงคนกดตังสบายเลยป้าพอลล่านี่ก็เหมือนกันเนี่ยซื้อเครื่องสำอางลดราคาจากร้านค้าออนไลน์เราก็ไม่รู้ว่ามันลดราคาเนี่ยมันเป็นของแท้ของปลอมใช่ไหมข้อคอควายพี่ป๊อปเล่นเกมออนไลน์อันนี้ไม่ดีแน่นะคะต่อมาน้องการเขียนชื่อและเบอร์โทรคุณครูไว้ในกระเป๋า ตอนทัศนศึกษาดีนะคะอันนี้ดีนะวงได้เลยเนี่ยนะคะครูตอบให้หนึ่งข้อนะคะดีเพราะว่าถ้าสมมุติว่านักเรียนหลงเราสามารถเอากระดาษเนี่ยให้ผู้ใหญ่ที่เราพบเจอเนี่ยโทรหาคุณครูได้นะคะ ข้อสอง อันนี้นักเรียนตอบเองนะ บุคคลใดใช้งานคอมพิวเตอร์ได้อย่างถูกวิธี กอไก่ก้อยพิมพ์รายงานด้วยคอมพิวเตอร์เป็นเวลาสามชั่วโมงโดยไม่หยุดพัก ขอไข่เก่งนั่งตัวตรงหลังพิงพนักเก้าอี้วางเท้าบนพื้นและพิมพ์งานเป็นเวลาสามสิบนาที ข้อคอควายกล้านั่งบนพื้นเพื่อวาดภาพด้วยโปรแกรมกราฟิกก็คือโปรแกรม Paint นั่นเองนะคะ ข้ององูการนั่งดูการ์ตูนจากอินเทอร์เน็ตทั้งวันเลยอ่าตอบเองนะง่ายๆ ข้อสาม เมื่อพบเห็นภาพของเพื่อนในห้องถูกตัดต่อล้อเลียน นักเรียนควรปฏิบัติเช่นไร กอไก่ไปบอกเพื่อนคนที่ถูกตัดต่อภาพเนี่ยให้เอาเรื่องเลย ขอไข่แจ้งคุณครูประจำชั้นให้ทราบเพื่อหาต้นตอของภาพ คอควายตามหาผู้ที่นำภาพไปเผยแพร่ด้วยตนเอง หาเองเลยเก่งมากนะคะ งองูเฉยๆ เพราะว่าไม่ใช่ภาพเรา นักเรียนเลือกนะคะ อันไหนปฏิบัติตนได้ถูกต้องนะคะ ต่อมาข้อสี่ การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ข้อใดปฏิบัติไม่ถูกต้อง กอไก่ไม่นำขนมและน้ำมารับประทานขณะใช้งานคอมพิวเตอร์ไม่ถูกต้องนะ นักเรียนดูอันที่ไม่ถูกต้องนะคะ ขอไข่ตั้งคอมพิวเตอร์โดนแสงอาทิตย์เพื่อให้เห็นจอภาพชัดเจน ใช้เปล่านะ คอควายปัดฝุ่นบนแป้นพิมพ์บ่อยๆ และงองูถอดปลั๊กไฟทุกครั้งหลังการใช้งานนะคะ ไปทำแบบทดสอบกันได้เลยหลังจากที่นักเรียนได้แล้วไปไวๆไปไวๆแอบไม่ให้เห็นเฉลยนะคะอ่าเรามาดูขั้นตอนการสรุปเนาะจากกิจกรรมนี้สรุปได้ว่าถ้านั่งทำงานคอมพิวเตอร์ที่ถูกต้องเนี่ยควรนั่งตัวตรงค่ะตั้งฉากกับลำตัวสายตามองตรงในระดับเดียวกันกับจอภาพไม่หลังค่อมนะคะและไม่ควรให้แสงอาทิตย์มาส่องที่จอภาพเพราะไม่งั้นจอภาพจะเป็นลักษณะมันจะด่างๆนักเรียนตรงกลางแล้วมันจะสะท้อนด้วยนะคะการดูแลรักษาอุปกรณ์เทคโนโลยีควรทำความสะอาดอยู่เสมอ ระวังไม่ให้ตกหล่นไม่ให้ถูกความร้อนและไม่นำน้ำหรืออาหาร อันนี้สำคัญเลยห้ามนำมารับประทานไกลๆเราไม่รู้หรอกบางทีเราเผลอไปปัดปุ๊บหกปั๊บเสียเลยช็อตเลยนะคะ ครั้งหน้าเราจะเรียนเรื่องการแก้ปัญหาแบบมีลำดับขั้นตอนในตอนที่หนึ่งนะคะใบงานเดี๋ยวคุณครูเตรียมไว้ให้แล้วก็ใบงานที่สองมันจะมีสองใบงานเนาะเดี๋ยวครูเตรียมไว้ให้หมดเลยเจอกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ